อ่าพามาดูของสวยๆงามๆ มาดูของสวยๆงามๆครับผมตอนเช้าๆ อุ้ย มา นี่ครับ แกหอมนะครับอ่าเพิ่นก็จะปลูกหอมเนี่ยหอมแดงนะครับหอมแดง หอมแดงครับหอมแดง อาทิตย์แล้วก็มานั่งตากแดดครับ ผักกาดหินครับผักกาดหิน กำลังแซ่บแล้วครับ เก็บกินกับปนนี่โอ้ยยอดอ่อนๆทำนี่ครับ แซ่บแล้วนี่ ดูรุ่นพี่ครับ โตยิ่งสวยครับผม ยิ่งโตยิ่งสวยวันนี้แดดออกพอดีครับ ครับ พื้นที่เริ่มแคบแล้วนะครับ รังทั้งใบครับ แต่ก่อนจะบางๆครับอันนี้แบบโอ้โหครับนี่ นางก็จะแตกเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ สวยครับผม ดูแต่ละต้นสมบูรณ์ครับ นี่ นี่ครับ สวยงามมาก สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ แต่จะมองไม่เห็น รังแล้วนะครับ คุมครับรังโดน เริ่มจะโดนคุมแล้วนะ รังเริ่มจะโดนคุมแล้ว ใบหนาครับ นี่ครับ มันก็จะมืดหน่อยนะครับ นี่รุ่นสามนะครับลงเมื่อวานนะครับ สามลงเมื่อวานครับ ผักชีนะครับเป็นผักชี เป็นผักชีนะครับผม ส่วนรุ่นพี่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยครับ ดูยิ่งสวยครับ สวยครับสวยงามสวยงาม
ปลูกหอมปลูกผักปลูกแน่ ที่ยิบเลยครับ ที่ยิบเลย